ดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพ่อบ้าน สายเดินครับผม มื้อนี้เอาดอครับเอาดอนอกพื้นที่ มาหาเอื้อยครับอยู่สำโรงเหมือนบงครับ ไปนี่ครับเจ้าของบ้าน พอดีครับมาพออันนี้เลย บักขามเปียก เห็นและส้มแขวครับก็เลยว่ากินได้บ่นี่กินได้อยู่ปกติเพิ่นก็เฮ็ดขายครับ โลละหกสิบบาทใครสนใจก็สั่งได้เด้อครับเด้อคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อ่ามาเอาเองนะครับเด้อบ่ส่ง <laughs> มีบ่หลายครับส่งยานบ่ทั่วกันครับใครอยากได้ก็มาเอานะครับผมแต่กันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับแถว อ่าบ้านแถวเหมือนบุงเหมือนน้ำเที่ยงห้วยขะยุงมันเปื่อยแล้วไว้นี่นะครับก็ก็ส่งได้ดอกครับแต่ก็จะมีค่าส่งค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นนะครับ มาช่วงแรงๆครับ สามีเพิ่นพัวครับอัดเฟืองทั้งล่างครับตึ๊ดๆๆๆอยู่บรรยากาศสงกรานต์ครับก็ เงียบๆเหงาแน่ปกติมื้อนี้ต้องแบบพึมพำพึมพำเด้ห้องคาราโอเกะเล่นน้ำคลองครับม่วนๆแต่นี่ก็ยังม่วนอยู่ครับ โควิดเฮ็ดให้ม่วนน้อยลง เห็นและส้มแขวก็เลยว่าสิอยากลองแหน่จักน้อยหนึ่งนะครับมันจะเป็นจังไดนี่ บักขามเปียกอีหลีเด้อครับนี่บนบักขามหวานเด้ คันแกะไว้นี่เพื่อว่าขายแหน่เอาไว้เฮ็ดกับข้าวแหน่ใส่ต้มใส่แกงแหน่นะครับแล้วก็เอาไว้เฮ็ดเป็นน้ำบักขามเปียก ไว้เฮ็ดใส่แจ่ว นะครับมันจะได้รสชาติของบักขามนะครับ บอกแล้วก็ มาลองมันครับมันจะเป็นยังไง นี่ครับแนวจิ้มเตรียมไว้แล้วครับ
เปรี้ยวแท้
เกียร์ หรือเกลือนั่นเองนะครับ นี่ครับเกลือ จิ้มมึง เกลือเกลือคักๆนะครับเด้อ คันบ่เกลือคักนี่โอ้ สิบหายเลยนะครับนี่ ลองเบิ่งจักบาท เห็นได้คนลุก อ้าว ตัวดอกเลย บักขามเปียกยัง ผสมพะเม็ด ผสมเลย
หมูส้มดอกเปรี้ยว
เออ ผสมครับเปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ยน้ำตาออกเลยดอกเดียวคำแรก น้ำลายก็แตกน้ำลาย อีกคำแบบ เดี๋ยวคำใหญ่เลย เราคำหน่อยๆซะสีออกเอาซ้ำอีกพอตอนนี้สีบัวไว้แล้วครับนี่ นี่ เดี๋ยวแตกใส่เสือ ดีละ ไว้เอากระดอดซ้ำนี่ซะนี่ซ้ำหัวบุมือนี่ครับ เกลือกับเข้มพอแห้งแล้วครับ อันมือคนแก่อีกเอาคิดเบิ่งสองอย่างใส่กันจะเข้มซ้ำใดครับ แต่อันนี้ครับเด็ดกว่าอีก เบิ่ง เอาเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น คำนี้หน่อยครับนี่ ซ้ำหัวปูมือเลย เสียเกลือหลาย เอาเบิ่งอีกจะคำ คันบ่ไหวก็จะบ่สูงแม่ง โอ้ย โอ้ย บ่ได้เฮ็ดเอาเลยมันสมอีหลี
ตาบอด
โอ้ย ตาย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  อุ้ยมันลอยฟง บ่ได้ฟงใส่ดีนะครับเอามือรัดไว้ทันอยู่
ใส่แกงส้มพอดี
แกงส้มครับอืมแนะนำเลย ใส่ยักกระแสบบักขามเปียกนี่ เฮ็ดน้ำบักขามเปียกอะไรครับเอาบักขามเปียก เอาน้ำอุ่นเทใส่แล้วก็ โคกสากครับตำตำยั่วๆยั่วๆให้มันเป็นน้ำๆนะครับแล้วก็กรองเอากรองเอาแต่น้ำมันเอากากมันออกนะครับ ผมก็เซ็ตเรื่อยครับเอาไว้ใส่น้ำจิ้ม พวกน้ำจิ้ม อ่าหมูย่างพวกน้ำจิ้มไอ้กินกับเนื้อจังซี่นะครับ สมดีๆสีแทนบางหน้าก็ได้นะครับ อีกคำเนาะ บ่ไหว เดี๋ยว เบิ่งเอาคำเอฟๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับเห็นบ่เกิดใหญ่อยู่เด้ให้กินให้พี่น้องเบิ่งจักคำนึงเนาะ กินคำนี้แล้วก็พอแล้ว สมแห้งเอาเกลือเกลือหลายๆ นี่
แอบ <laughs> อืม
ยอม ยอมยอม
อ่า แซ่บตัวบักม่วง
พอแล้วครับ เอาเดี๋ยวมันนี้พอซะก่อนเนาะสมแห้งเดี๋ยวไปหาแนวแก่สมซะก่อน จึงได้ก็ สำหรับขอบคุณนะครับสำหรับที่รับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับจะได้ เปิดเบิ่งจะได้อัปเดตนะครับ สำหรับมื้อนี้ พอซะก่อนครับไปหาแนว แก่สมซะก่อนบ่ไหวแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
<laughs>